ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ประจำวันที่ 16-31 มกราคมนี้ค่ะ ชาวราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคมถึงวันที่ 20 มิถุนายนนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ใน episode นี้กันก่อนเลยนะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ 3 เหรียญ 7 ไม้เท้านะคะ 4 ถ้วย 6 ดาบ 8 ไม้เท้า ควีนถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า เอาละค่ะ สถานการณ์ใน episode นี้นะคะ ประมาณว่าความรักความสัมพันธ์นี้นะคะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ รู้สึกเป็นกังวลใจ แล้วก็รู้สึกว่าหนักใจมากๆเลยค่ะ กับสถานการณ์ เพราะว่ามันหนึ่งเลยค่ะ เป็นการที่คุยกันแทบจะตลอดเวลา หรือพวกคุณทั้งคู่คุยกันเยอะมากๆนะคะ มีอะไรก็ปรึกษา มีอะไรก็พูดคุยกัน แต่ว่าในเรื่องของความชัดเจนความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่มีเป็นที่ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน นั่นหมายความว่ามันอาจจะเป็นไปได้สูงที่ความสัมพันธ์นี้ไม่มีสถานะนะคะ หรือว่าแบบ ยังคลุมเครืออยู่นะ แต่ว่ามีคนใดคนหนึ่งในที่เนี้ยรักอีกคนนึงหรือชอบอีกคนนึงมากๆ มีความรู้สึกให้มากๆเลยอะ แต่คุณดูจากหน้าไพ่สิเป็นไพ่7ไม้เท้าเนี่ยกับไพ่4ถ้วยคือคิดแล้วก็พยายาม คือความสัมพันธ์นี้ทำให้มีเรื่องให้คิดมากอะ อะฮะ แล้วก็ หนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นคนที่พยายามในการที่จะขับ Oh my god ขับเคลื่อนอะฮะความสัมพันธ์นี้ไปข้างหน้าตลอดเลย เป็นคนที่พยายามที่แบบจะผลักดันให้ความสัมพันธ์นี้มันไปข้างหน้าตลอด แต่ก็มีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะทำอะไรยังไงมันก็เท่าเดิมนะ คือหมายถึงจะลงทุนอะไรลงไปหรือจะพยายามอะไรมากแค่ไหนก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้มันก็อยู่ที่เดิม คือไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ คุณทั้งคู่มีปัญหานี้กันมาสักพักหนึ่งแล้ว หรือว่าใครคนใดคนหนึ่งมีความรู้สึกไม่แฮปปี้กับสถานการณ์นี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็ยังเลือกที่จะพูดคุยกันอยู่ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าอะแนวโน้มในอนาคตมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ หรือว่ามันอาจจะแบบแฮปปี้ขึ้นก็ได้ อะฮะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ ใน episode นี้เนี่ยของเมถุนนะคะ มันจะยังไงอีก โอ้ขมเลยค่ะ ไม่ชัดเจนยังไงก็ยังไม่ชัดเจนอยู่อย่างนั้นนะคะ มีคนคนหนึ่งในที่นี้อาจจะไม่ถูกเลือกด้วยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในส่วนของ detail ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เริ่มจากที่เมถุนก่อนนะคะ แต่เอาจริงๆมันสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นชาวสองก็ได้นะคะ vice versa ได้ค่ะ เพราะนี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ main energy ของตัวคุณเองนะคะ 3 ดาบค่ะ 10 เหรียญนะคะ 9 ถ้วย Magician ค่ะ 2 ไม้เท้า 5 ดาบ 5 ถ้วย 9 ดาบ อัศวินถือไม้เท้าจ้ะ อ่ะ ใน episode นี้นะคะ Main Energy ของตัวคุณเองเลยนะคะ 3 ดาบแทงทะลุหัวใจนะคะ เป็น Main Energy ของคุณ ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะบรรยากาศความสัมพันธ์ในตอนนี้มันก็ happy ดีนะ หมายถึงคุณกับเขาคุยกันมันโอเคแล้วในตอนนี้ แต่คุณมีความรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังหมิ่นเหม่หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังก้ำกึ่งอยู่นะคะ ยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนหรือว่าไม่ได้มีอะไรที่ชี้ชัดว่ามันซีเรียสในความสัมพันธ์นี้ คุณรู้ตัวเองดีว่าคุณเป็นเพียงแค่ choice คนหนึ่งของเขาเท่านั้น นี่คือเรื่องที่น่าเศร้า แต่มันคือเรื่องจริง คุณรู้สึกว่าคุณเป็นเพียงแค่ choice หรือว่าเป็นแค่ตัวเลือกหนึ่งสำหรับเขาคนนี้เท่านั้น คุณดูพยายามจะทำหลายอย่างแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยก็ดี หรือว่าเป็นการแบบทำอะไรสักอย่างให้เขารู้ก็ดี หรือพยายามจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปข้างหน้าก็ดี คุณพยายามทำทุกอย่างแต่เหมือนกับว่ามันก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วคุณรู้สึกไม่ happy แล้วก็ไม่โอเคเลยกับการที่มันเป็นแบบนี้คุณไม่อยากเป็น choice ของเขา คุณอยากเป็นที่หนึ่ง เพราะว่าสำหรับคุณแล้วอะคุณมีความรู้สึกว่าเขาก็เป็นที่หนึ่งในใจคุณเหมือนกัน So ดูเพิ่มเติมกันดีกว่า ว่าใน episode นี้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนตัวคุณเองจะเป็นยังไงอีกคะ เมถุนคุณรู้ทุกอย่างนะ คุณเป็นคนฉลาดนะคะ และลางสังหรณ์ค่อนข้างดี หรือช่วงนี้เซนส์คุณค่อนข้างที่จะดีมากนะคะ ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเองค่ะที่รัก เพราะว่า ดูเหมือนกับว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่รู้ทุกอย่าง ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น หรือว่าคนของคุณเป็นยังไงอะไรแบบไหน คุณ เก็บข้อมูลความรู้สึกทุกอย่าง เพื่อรอวันในการที่จะตัดสินใจ หรือเพื่อที่จะรอวันที่เขาตัดสินใจว่าจะยังไงกับคุณกันแน่นะคะ แต่ตอนนี้คือคุณเลือกที่จะนิ่งไปก่อน แล้วก็รอดูไปก่อนว่าเขาจะยังไงกันแน่นะคะ ดู main energy ของคุณกันดีกว่า 3 ดาบนะคะ อาการเป็นยังไงคะเนี่ย คุณกลัวค่ะ คุณกลัวคุณจะไม่ถูกเลือก เอาจริงๆคุณมีความรู้สึกว่าถึงจุดๆนี้คุณไม่ได้มายแล้วอะ คือไม่ได้มีปัญหาแล้วอะกับการเป็น choice แต่ที่มันเจ็บใจกว่าคือเป็น second choice คือเป็นที่สอง อือฮึ คุณไม่ได้ happy คุณรับได้กับการเป็นตัวเลือกแต่ว่าพอคุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเลือกที่เป็นที่สองอีกทีหนึ่งอะมันทำให้คุณรู้สึก hurt มันเจ็บนะคะแล้วมันก็เสียความรู้สึกคุณพยายาม จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันโอเคมากที่สุดนะคะ Chariot พยายามจะทำให้ดีที่สุดพยายามจะเข้าใจคนคนนี้มากที่สุดพยายามจะพูดคุยกับเขามากที่สุด เท่าที่ตัวคุณเองจะสามารถทำได้ค่ะ เพราะคุณมีความคาดหวังซะเหลือเกินว่าถ้าสมมติว่าคุณทำดีแล้วคุณจะได้ดีตอบกลับมานะคะในความสัมพันธ์นี้แต่จริงๆดูจากหน้าไพ่คิดว่า ถ้ามองแบบอย่างไม่หลอกตัวเองอะคิดว่าคุณรู้ว่าคุณ ควรจะทำยังไงต่อไปนะคะเดี๋ยวเราดูเขาคนนั้นกันบ้างนะคะว่าใน episode นี้เขาคนนั้นของคุณเป็นยังไงกันบ้าง Main Energy ที่ออกมาคือไพ่5ไม้เท้านะคะ บอกตรงๆเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาควรจะต้องทำยังไงต่อไปนะในความสัมพันธ์นี้ดูสับสน Queen ถือถ้วย Reverse นะคะ1ไม้เท้า Hangman Fool 1ถ้วย World 2ถ้วยและ6ถ้วยคนคนนี้อาจจะมีคนเก่าๆของเขากลับเข้ามานะคะ หรือยังคงดีอยู่กับความสัมพันธ์เดิมของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือดูเหมือนเขาเป็นคนที่มี choice แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเลือกอะไรเขาชอบคุณแต่ไม่เท่าที่คุณชอบเขาหรอกเพราะ Queen ถือถ้วย reverse ชัดเจนนะคะ เขาก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์เรามากแต่ก็ยังอยากที่จะคุยกับเราอยู่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า1เราอาจจะเป็นคนรักเก่าของเขา ได้หรือ2คือเขาเองก็มีความรู้สึกดีๆกับเราเช่นเดียวกันแต่ดีถึงขั้นที่แบบว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์เป็น serious relationship ในเร็วๆนี้เลยไหมก็ยังคิดว่า ยังนะคะ เขาดูมีสิ่งที่สนใจสิ่งอื่นนะคะมากกว่า เรานะคะตอนนี้ตัวเขาเองก็ยังคงแบบปล่อยตัวเองเป็น The Fool อยู่เพราะว่าไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอะไรยังไงแบบไหนนะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า Shuffle ก่อนนะ มาดูว่า เขาเนี่ยไพ่เพิ่มเติมเนี่ยเขายังไงบ้างนะคะ ไพ่เพิ่มเติม ขอไพ่เพิ่มเติมหน่อยค่ะ เขาคนนั้นของเมถุนนะคะ เขาจะเป็นยังไงคะใน episode นี้เขาจะเป็นยังไงอีก เขาก็ยังทำตัวปกติเหมือนเดิมต่อไปนะ คิดว่า เขายังคงอยากเก็บไว้หลายๆคน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงในตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเมถุนอยากอยู่ตรงนี้อย่างมีความสุข คิดว่า 5ไม้เท้า อาจจะต้องลดความคาดหวังลงนะคะ คนของคุณมีความกลัวนะคะ กลัวว่าจะเลือกหรือจะตัดสินใจแล้วเนี่ย จะเลือกผิด หรือตัดสินใจผิด เขาไม่อยากที่จะเลือกผิดหรือตัดสินใจผิด เพราะฉะนั้นเขาต้องการเวลา yes เขาต้องการเวลามากกว่านี้ หรือว่าต้องการเวลาในการที่จะดูไปเรื่อยๆ หรือเขารู้สึกพึงพอใจอยู่แล้วที่ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ ในแบบที่ไม่ต้องเลือกอะไรนะคะ ซึ่งเห็นว่าเขาก็ยังคง take action กับคุณดีอยู่นะคะ เพียงแต่บางครั้งบางทีเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัด เพราะว่าอย่างที่บอกไปค่ะ เขา ดูไม่ได้แบบเต็มร้อยกับคุณเท่าไหร่ แต่ว่าเขาเองก็ยังจะเหมือนเดิมกับคุณนะ ก็คือยังคงคุยยังคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ ดูใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะของคนคนนี้ คือ ก็ในเมื่อยังไม่แน่ใจยังไม่รู้ว่าจะเลือกใครก็เลยไม่ตัดสินใจเลยละกันนะคะ เรื่องนี้คือไว้ที่หลัง นะคะ ค่อยๆใช้เวลาดูไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเป็นประมาณนี้นะ อ่ะละทีนี้เดี๋ยวเราดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตสิ ว่าถ้าสมมุติว่าสถานการณ์เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ในที่นี้นะคะ เป็นไพ่ Lovers ค่ะ 9 เหรียญนะคะ Magician 2 ดาบ 6 ไม้เท้าค่ะ 5 ถ้วยนะคะ โอ้โอ้โอ้ 8 ดาบนะคะ และเป็นไพ่ 1 เหรียญ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ คิดว่าสถานการณ์ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมนะคะ เขาก็ยังคงเป็นแบบนี้อยู่ คือเขายังคงไม่ตัดสินใจ เพราะว่าเขายังคง ลังเลนะคะ ยังคงไม่แน่ใจ เวทข้อดีข้อเสียแล้วยังเลือกไม่ได้ ยังไม่รู้ว่ายังไงแน่ ยังอยากมีไว้หลายๆคนเพื่อความสบายใจของตัวเองนะคะ เป็นแนวนั้น เพราะฉะนั้นดูๆไปแล้วแนวโน้มในอนาคต คุณเองก็ยังคงจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์เดิมเว้นแต่ว่าคุณลดความคาดหวังลงนะ มันจะทำให้ตัวคุณเองสบายใจมากขึ้นนะคะ 5 ถ้วยกับ 8 ดาบนะคะ ความไม่สบายใจยังคงอยู่นะคะ ไม่ได้คลี่คลายไปไหน ยังคงไม่ได้ดั่งใจนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวดู Oracle กันบ้างนะคะว่าใน episode นี้เนี่ยไพ่ Oracle นะคะ มีอะไรอยากที่จะบอกกับทุกๆคนนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ โอเค Release your ex นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Healing Family Issue นะคะ Release your ex ในที่นี้น่าจะเป็นการที่เขาคนนั้นไหม ที่พยายามที่จะเคลียร์ตัวเอง หรือคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่พยายามที่จะเคลียร์ตัวเองอยู่ หรือ Release your ex ในที่นี้อาจจะหมายถึง ออกมาเป็นคำแนะนำก็ได้นะคะ เพราะดูๆไปแล้วเนี่ยค่อนข้างอาการหนักนะคะสำหรับของชาวราศีเมถุนใน episode นี้ดูคุณค่อนข้างที่จะมีเรื่องเจ็บปวดหัวใจนะคะ ค่อนข้างหลายอย่างคำแนะนำค่ะ peaceful resolution นะคะ และก็ perfect timing นะคะ ไม่ว่าอะไรใดๆที่คุณอยากจะตัดสินใจในช่วงนี้เอาเลยนะคะ ได้เลยค่ะ peaceful resolution เลือกอยู่ในจุดที่ตัวคุณเอง happy มากที่สุด ถ้าสมมุติว่าในวันนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณ hurt คุณเจ็บ คุณไม่สบายใจ คุณรู้สึกไม่ comfortable ที่จะอยู่ตรงนี้อีกต่อไป คุณสามารถเลือกได้นะคะ ให้กับตัวเองได้ ถ้าคุยกับเขาแล้วเขาไม่ตอบ นั่นหมายความว่าเขาให้สิทธิ์นั้นกับคุณนะคะ อนุมานเป็นแบบนี้ไปเลยค่ะ คุณเลือกได้นะคะว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน หรืออยากให้ตัวเองเป็นแบบไหนนะคะ peaceful resolution ค่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรา move ไปดูของคนโสดกันบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับของเมถุนนะคะ Main Energy ที่ออกมานะคะ คือไพ่ Justice ค่ะ ตามมาด้วยนี่ค่ะ High Priestess 9 ไม้เท้านะคะ Lovers Strength 4 ไม้เท้า Reverse ค่ะ Empress อัศวินถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่10ดาบสำหรับคุณคนโสดนะคะ ระมัดระวังนะคะ ว่าใน episode นี้จะมีคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาทำความรู้จัก เข้ามาพูดคุยและอาจจะสร้างปัญหาให้คุณทีหลังด้วยนะคะ ซึ่งคนคนนี้ถามว่าเป็นคนที่แบบ ยังไงแบบไหนก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าชอบนะคะ คุณชอบเขาและเขาก็ชอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ คุณทั้งคู่มีเคมีที่ตรงกันคุยกันแล้วเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะสนิทกันไวมาก แต่ทีนี้คุยไปคุยมาแล้วอะค่ะ ความรู้สึกมันมากเกินกว่าคนคุยมันมากเกินกว่าเพื่อน มันเป็นในเชิงชู้สาวกันไปแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งมาได้รับรู้ว่าเฮ้ย เขาคนนั้นมีแฟนแล้ว หรือว่าเขาเป็นคนที่มีเจ้าของมีครอบครัวอยู่แล้ว ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะพัฒนาเป็นไปในเชิงที่แบบเป็น serious relationship ได้นะคะ แต่ สิ่งที่จะเป็นไปได้ก็คือ เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ซึ่งตัวคุณเองดูไม่ต้องการแบบนั้นนะคะ แต่ก็ทำใจได้ยากเหลือเกินในการที่จะปล่อยคนคนนี้ไป เพราะว่าคนคนนี้ดูแบบเป็น type ของคุณ เป็นคนที่ตรงสเปคคุณ หรือว่าเคมีตรงกันกับคุณมากๆ คุณรู้สึกว่ายากเหลือเกินนะคะ ในการที่จะปล่อยคนคนนี้ไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องใช้เวลานะ แต่เอาเป็นว่าให้ระวังละกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวดู Oracle บ้างนะคะ ว่ามีอะไรออกมาบ้าง ใบแรก codependency ค่ะ ปล่อยได้ปล่อยนะคะ ไม่ใช่หมายถึงว่า ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ยิ่งคุณปล่อยเขาไปได้เร็วมากที่สุดเท่าไหร่ move on ได้เร็วมากที่สุดเท่าไหร่ คุณเองจะสบายใจเร็วมากขึ้นเท่านั้น เพราะดูจากสถานการณ์แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะลงเอยกันได้นะ There is something better มีอะไรต่างๆข้างนอกนั้นที่ดีกว่านี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนดีแต่ว่าเขาไม่ใช่คนที่เหมาะกับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ